คุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่หรือเปล่าครับ ที่มีความสามารถในการทำงานมากยิ่งขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น และก็รอบรู้มากยิ่งขึ้น แต่กลับมีเวลาว่างในชีวิตน้อยลง ถ้าคุณตอบว่าใช่ ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องกินกบตัวนั้นซะ ในคราวก่อนไบรอันเทซี่นะครับพูดถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมาย แต่คราวนี้เนี่ยเป็น step ที่สองครับที่สำคัญพอๆกับการตั้งเป้าหมายก็คือการจัดเรียงความสำคัญของงานในชีวิต มันจะมีบางงานนะครับที่คุณทำแล้วเนี่ยคุณจะยุ่งวุ่นวายตลอดเวลาแล้วก็หยุดอยู่กับที่ ในขณะเดียวกันมันจะมีงานบางประเภทที่คุณทำแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลถ้าให้พูดแบบภาษาไทยง่ายๆก็คือมันจะมีงานสองแบบคืองานที่เลี้ยงชีวิตกับงานที่สร้างชีวิต คนส่วนใหญ่ทุ่มเทเวลาไปกับงานที่เลี้ยงชีวิตครับทำให้เขาเนี่ยทำงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นในขณะที่เวลาว่างในชีวิตก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงไบรอันเทซี่บอกนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอยากจะเป็นคนที่มีงานที่ดีมีรายได้ดีและมีเวลาว่างเอาไปไล่ล่าความฝันเอาไปอ่านหนังสือเอาไปทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำคุณจะต้องเป็นคนที่สามารถกินกบตัวนั้นได้คือขัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งที่มันไม่สำคัญกับชีวิตแต่ลงมือทำกับบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญกับชีวิตและมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณใช่ครับงานเนี่ยมันจะมีหลายแบบใช่ไหมล่ะมันจะมีงานที่สำคัญและงานไม่สำคัญแก่นของกินกบตัวนั้นซะคือคุณจะต้องฝึกจำแนกให้ได้ว่างานชิ้นไหนเป็นงานที่สำคัญต่อชีวิตของคุณและงานชิ้นไหนเป็นงานที่ไม่สำคัญต่อชีวิตนั่นเองถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอยากจะเป็นนายตัวเองอยากจะเป็นคนรวยอยากจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับจากสังคมแต่คุณเองเนี่ยก็ไม่เคยเอาเวลาในชีวิตส่วนใหญ่ไปทำสิ่งเหล่านั้นไปสร้างงานที่มันทำให้เกิดไอ้เอฟเฟกต์เหล่านั้นเนี่ยแต่กลับแค่ทำงานไปวันๆทำงานแบบซอมบี้ทำงานแบบผีตายสร้างนะครับรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรแต่ก็ไม่ยอมลงมือทำเพราะบอกว่าเดี๋ยวอนาคตฉันจะทำแน่นอนเดี๋ยวในอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นกว่านี้เดี๋ยวเราจะมีประสบการณ์มากกว่านี้เดี๋ยวเราจะมีรายได้มากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำแน่นอนเนี่ยไบรอันเทซี่บอกนี่ไม่ใช่นิสัยของคนที่จะประสบความสำเร็จครับคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยคือจะต้องเป็นคนที่ฝึกนิสัยกินกบตัวนั้นซะไม่ว่ากบมันจะอัปลักษณ์แค่ไหนไม่ว่ากบมันจะตัวใหญ่แค่ไหนไม่ว่ากบมันจะดูน่าสะอิดสะเอียนแค่ไหนแต่ถ้ามาสมมติว่ากินแล้วนะครับชีวิตของคนคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลก็ไม่มีประโยชน์ครับที่จะผัดวันไปกินเอาวันข้างหน้าสู้กินวันนี้แล้วก็รับเอฟเฟกต์ที่มันได้รับการเปลี่ยนแปลงในวันนี้เลยดีกว่า จากการศึกษาครั้งแล้วครั้งเล่าถึงผู้ชายผู้หญิงที่ได้รับค่าแรงสูงกว่านะครับแล้วก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งสูงกว่าแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยทำให้ไบรอันเทซี่นะครับพบว่าบุคคลที่ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพเนี่ยครับก็คือคนที่จะมุ่งตรงไปยังงานสำคัญก่อนและฝึกวินัยตัวเองให้เหนียวแน่นและจดจ่ออยู่กับงานนั้นจนกว่าจะสำเร็จจนกว่าจะเสร็จในโลกของธุรกิจเนี่ยเราจะได้รับค่าแรงนะครับแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นเนี่ยมาจากผลงานที่วัดค่าได้ของคุณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลยนะครับของความสำเร็จในชีวิตและการงานของคุณมีผลมาจากนิสัยที่คุณปลูกฝังลงไปในช่วงเวลาที่ผ่านมานิสัยที่รู้จักเรียบเรียงนะครับลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำไม่ผัดวันประกันพรุ่งและลงมือทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนเหล่านี้คือทักษะทางปัญญาและร่างกายครับนิสัยที่ว่านี้จะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยการฝึกซ้อมบ่อยๆทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งมันฝังลึกลงไปนะฮะในจิตใต้สำนึกของคุณและกลายเป็นพฤติกรรมที่ถาวรอย่างหนึ่งของคุณนะครับทันทีที่มันกลายเป็นนิสัยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้โดยอัตโนมัติและไม่ยากที่จะทำสมองและความรู้สึกของคุณนะครับถูกออกแบบให้เกิดความรู้สึกในแง่บวกต่อความสำเร็จของงานมันทำให้คุณมีความสุขและรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะเมื่อใดก็ตามที่คุณทำงานสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ไม่ว่าจะเป็นงานสำคัญหรือไม่สำคัญคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังนะครับแห่งความกระตือรือร้นและมีความนับถือตัวเองเป็นอย่างยิ่งงานที่ทำสำเร็จนั้นยิ่งสำคัญมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขมีความมั่นใจและมีพลังอำนาจมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับความสำเร็จของงานชิ้นสำคัญเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดการหลั่งของสารเอนโดฟินในสมองของคุณซึ่งสารเอนโดฟินนี้จะทำให้คุณเกิดความรู้สึกเคลิบเคลิ้มตามธรรมชาติและที่สำคัญนะครับสารเอนโดฟินที่หลั่งออกมาหลังจากที่คุณประสบความสำเร็จในการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่มันจะทำให้คุณนะครับเกิดความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไปด้วยนะครับ กุญแจสู่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและการประสบความสำเร็จในอาชีพการงานรวมไปถึงการที่มีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเองก็คือการสร้างนิสัยว่าจะต้องเริ่มต้นทำงานที่สำคัญก่อนและต้องทำให้เสร็จด้วยเมื่อไปถึงจุดนั้นพฤติกรรมนี้จะมีอำนาจในตัวของมันเองครับและคุณจะค้นพบว่าการทำงานส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าการทำงานสำคัญให้เสร็จเนี่ยมันง่ายกว่าการทำไม่ให้เสร็จเยอะเลยนะฮะนักดนตรีคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักดนตรีที่ชื่อดังระดับโลกนะฮะนักดนตรีคนนั้นบอกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณจะต้องฝึกซ้อมฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกซ้อมบ่อยๆการฝึกนะครับคือกุญแจของทุกสิ่งดังนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเป็นนายตัวเองที่ประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะก็คือการฝึกนิสัยกินกบตัวนั้นซะแบบที่ไบอันเทซี่บอกนั่นเองและคุณจะเริ่มกินกบได้อย่างไรล่ะครับไบอันเทซี่บอกว่าผมนะครับอยากจะให้คุณเนี่ยไปรู้จักกับกฎของพาเรโตก็คือ แปดสิบ ยี่สิบ ครับคุณเคยได้ยินกฎนี้ไหมหลักการของพาเรโตเนี่ยนะครับ มันจะพูดถึงเรื่องของการทำอะไรบางอย่างนะครับเพียงแค่ยี่สิบแต่ให้ผลถึงแปดสิบและการทำอะไรบางอย่างนะครับแปดสิบแต่ให้ผลเพียงแค่ยี่สิบอย่างเช่นอะไรงานบางอย่างนะครับอาจจะใช้เวลานะครับเท่ากันในการทำให้ประสบความสำเร็จแต่จะมีอยู่งานหรือว่าสองงานเท่านั้นแหละครับที่จะทำให้คุณเนี่ยมีคุณค่ามากเป็นห้าหรือสิบเท่าของงานอื่นบ่อยครั้งนะครับที่งานชิ้นหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแบบว่าทำแล้วโอ้โหได้ผลลัพธ์นิดเดียวในขณะที่งานบางชิ้นเนี่ยทำแล้วได้ผลลัพธ์มหาศาลกับตัวเองนะครับคุณเนี่ยจะต้องแจกแจงให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันกำลังส่งผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตหรือกำลังส่งผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตงานที่มีค่ามากที่สุดในโลกนะครับที่คุณสามารถทำได้ในแต่ละวันเนี่ยมักจะเป็นงานที่ยากที่สุดแล้วก็มีความซับซ้อนสูงสุดแต่ผลลัพธ์และผลตอบแทนที่ได้รับจากการทำงานเหล่านี้นะครับมันมากมายมหาศาลด้วยเหตุนี้นะครับคุณเนี่ยจะต้องพยายามนะครับปฏิเสธไม่รับงานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่คุณทำแล้วเนี่ยมันจะได้ผลเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ให้พยายามนะครับโฟกัสหางานที่ ทำให้คุณทำแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องแจกแจงนะครับแจกแจงให้ได้เลยว่าไองานที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่ออนาคตของชีวิตของคุณมันจะทำให้คุณรวยขึ้นไหมมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จขึ้นไหมมันจะทำให้คุณได้ชีวิตในแบบต้องการไหมหรือว่ามันเป็นเพียงแค่งานที่ทำแล้วทำให้คุณมีชีวิตรอดแบบวันต่อวันเดือนต่อเดือนแล้วก็ดูแล้วคุณมองไม่เห็นอนาคตเลยว่าไองานที่คุณทำมันจะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรดังนั้นนะครับหลักการของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นครับคือจงหางานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณและโฟกัสทำมันจนเสร็จครับงานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วหนึ่งชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลสองชีวิตของคุณจะอยู่ในรูปแบบอย่างที่คุณต้องการและสามมันเป็นงานที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้สิ่งเหล่านี้นะครับคุณจะต้องพยายามหามันให้เจอให้ได้ อ่ะแล้วจะหามันให้เจอได้อย่างไรผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าสามปีที่แล้วนะครับที่ผมตกงานเนี่ยผมตัดสินใจไม่สร้างเส้นทางในตัวเองแต่ผมกลับไปทำงานประจำนะครับปัจจุบันนี้ผมก็ยังคงจะต้องอาจจะต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศนั่งทำงานไปก่อนนะฮะแล้วก็วันหนึ่งเดี๋ยวเราจะประสบความสำเร็จวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีชีวิตในแบบที่เราต้องการเดี๋ยววันหนึ่งเราจะมีอิสรภาพทางด้านเวลาสถานที่นะครับแต่กลายเป็นว่าเมื่อสามปีที่แล้วผมเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนก็คือการสร้างเส้นทางในตัวเองในตอนแรกมันยากมันลำบากนะครับแล้วมันก็ดูแบบมืดมนมากแต่พอมันสำเร็จปึ้งมันกลายเป็นว่าไอ้สามเดือนแรกที่ผมตกงานแล้วผมพยายามสร้างเส้นทางตัวเองครับมันส่งผลกระทบทำให้ผมเนี่ยสามารถเป็นนายตัวเองที่มีรายได้มากกว่าเดิมมีอิสระทางด้านเวลานะครับแล้วก็สามารถทำงานที่ไหนของประเทศก็ได้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตกับโน้ตบุ๊กแค่นี้ก็พอนะฮะ หลายท่านถามว่าวิทย์วิทย์ทำงานอะไรอ่ะผมทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในเรื่องของฟรีแลนซ์เนี่ยขอเพียงแค่เราสามารถหาลูกค้าที่เขายอมจ้างเราเป็นรายเดือนโดยที่ไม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 ่มีกำหนดว่าเราจะต้องเข้าออฟฟิศไปตอกบัตรเช้าเย็นนะผมก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วเอาละฮะคลิปนี้นะครับก็สั้นๆนะครับแต่ว่าได้ใจความสำคัญไปครบถ้วนถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จไบรอันเทซี่บอกมาเลยครับว่าคุณจะต้องกินกบตัวนั้นซะอย่าลืมนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์ท ยู เว ดอท คอม นะครับ submit อีเมลเราจะได้รับคลิปวิดีโอสี่คลิปฟรีที่ผมทำกับมาดาม Start Your Way นะครับวันนี้เนี่ยขอให้เป็นวันที่คุณเนี่ยเริ่มถามตัวเองได้แล้วครับว่างานอะไรกันแน่ที่เป็นงานเลี้ยงชีวิตและงานอะไรกันแน่ที่เป็นงานสร้างชีวิตครับขอบคุณครับผม